วันที่ 4 เมษายน พุทธศักราช 2528 พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ไปทอดพระเนตรสภาพน้ำเน่าเสียตามคลองต่างๆ ในเขตกรุงเทพมหานคร ที่บริเวณประตูระบายน้ำปากคลองเทเวศ คลองแสนแสบ และคลองลาดพร้าว ซึ่งในครั้งนั้นได้พระราชทานพระราชดำริ น้ำดีไล่น้ำเสีย โดยให้เปิดประตูอาคารควบคุมน้ำ รับน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาในช่วงน้ำขึ้น และระบายออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาตอนน้ำลง ซึ่งจะทำให้น้ำตามลำคลองไหลถ่ายเทมากขึ้น ต่อมาทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร บริเวณปากคลองเปรมประชากร ตำบลบางกระสั้น อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระราชทานพระราชดำริว่าควรขุดลอกคลองนี้พร้อมกำจัดวัชพืช เพื่อให้เป็นคลองสายหลักในการผันน้ำคุณภาพดีเข้ากรุงเทพมหานคร ช่วยบรรเทาให้น้ำเสียเจือจางลง